นกยูงแดนสวง ถ้ำหลวงงดงาม ลือนามหอมกระเทียม ลำไยรสเยี่ยม พระเจ้าเสลี่ยมหวานเลิศล้ำ น้ำตกงามแท้ แคหลวงงามตา บูชาพระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพระบาทสามยอด วิสัยทัศน์อำเภอบ้านโฮ่ง เมืองน่าอยู่ สังคมคุณธรรม นำชีวิตด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับ กับผมนายประเชิญสมองดีนายอำเภอบ้านโฮ่ง ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ได้สมัครเพื่อขอรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก GECC ซึ่งในเบื้องต้นก็ได้ผ่านการตรวจคัดกรองเอกสารใบสมัคร ทั้งนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการยกระดับให้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นศูนย์ราชการสะดวก และมีมาตรฐานในการให้บริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และเป็นที่พึงพอใจแก่ประชาชน
ศูนย์ DamrongTam มีบริการประชาชนในหลายด้าน อาทิ หนึ่ง มีการให้บริการนอกเวลาราชการ หรือตามเวลาที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการในแต่ละพื้นที่ เช่น วันจันทร์ถึงศุกร์ ในวันเวลาราชการ แต่เพิ่มเวลาพักเที่ยง หรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสอง มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการเพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง โดยสามารถเข้าถึงสถานที่ด้วยรถสาธารณะ ซึ่งก็คือรถโดยสารประจำทางลี้ลำพูน ได้แก่ รถเมล์ และรถสองแถว เดินทางมายังอำเภอบ้านโฮ่ง โดยมีถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์หก เป็นเส้นทางสัญจรหลักสาม มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน สี่ มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น จุดให้บริการอยู่ชั้นหนึ่ง มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง เป็นต้นห้า มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชนเพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โดยคำนึงถึงลักษณะและปริมาณงานที่ให้บริการ หก มีขนาดและพื้นที่ใช้งานอย่างสะดวกต่อการเอื้อมจับและออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว เจ็ด ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล ทั้งขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน แปด มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ เก้า มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มี เช่น น้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ เป็นต้น สิบ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ สิบเอ็ด มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม สิบสอง มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสารกรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอย สิบสาม มีจุดประเมินผลความพึงพอใจหน้าจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ และ สิบสี่ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสมนอกจากนี้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบ้านโฮ่งได้มีช่องทางการร้องเรียนร้องทุกข์ แปด รูปแบบดังนี้ หนึ่ง การติดต่อโดยการ walk in สอง การติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ สาม การติดต่อผ่านอีเมล มีการตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ การติดต่อผ่านเฟซบุ๊ก มีการตอบกลับภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ห้า การติดต่อผ่านระบบแชทหรือ ไลน์ มีการตอบกลับภายใน สิบห้า นาที หก การติดต่อผ่าน คิว อาร์ Code เจ็ด การติดต่อผ่าน Google Form แปด การดาวน์โหลดแบบฟอร์มทางอิเล็กทรอนิกส์ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอบ้านโฮ่ง มีงานบริการที่ไม่ร้องขอสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้มารับบริการ และมีมาตรการลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชนที่มาติดต่อ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานที่ให้บริการ รวมทั้งมีการนำผลสำรวจมาปรับปรุงงานบริการอย่างต่อเนื่อง เกิดความพึงพอใจของผู้บริการไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ วิสัยทัศน์ศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรม บริการให้คำปรึกษา แก้ไขปัญหาร้องเรียนร้องทุกข์ รวดเร็ว ถูกต้อง เป็นธรรม นำองค์กรสู่ความโปร่งใส ใส่ใจทุกสุขของประชาชน